ปากกามาทักทายก่อน
นี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายรูปยังไงวะแจ๊ะ
จ้ะอี
จ๊ะเอ๋
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนได้ไหมครับ
ไม่ใช่รีบยังมีเสียงอยู่
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดีครับชื่อผมก็อยากปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหรอครับ
ออกกำลังกายปั่นจักรยานอยู่
โอเค
นะ
ครับ
ครับผม
ก็ มาหายายใช่ไหมครับ
ก็มาหายาย ใช่ไหมครับ
หันมามองหน่อยสิครับ
ก็มาหา
กล้าไปไหนมาครับกล้าไปเที่ยวไหนมา
นี่ เที่ยวตั้งรถบัสถึงก็ถึงไกลมาเลยรถแล้ว
ครับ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  มานี่ <laughs> อ้าวแล้วไม่ปั่นต่อแล้วเหรอครับ พักแล้วเหรอครับ พักแล้วเหรอแล้วเรืออะไรล่ะครับนี่ เรืออะไรครับเรืออะไร
ที่ ที่สอง ที่สองกันที่สองใหญ่ ที่สองกันใหญ่อยู่ไหนล่ะ
อะไรนะครับ
ที่สองกันใหญ่อ่ะ
ที่ส่องอะไรครับลูก
ที่สองกันใหญ่
กล้องส่องเหรอ
กล้องสอง
อืมจะเอาไปส่องอะไรอ่ะ
สองแก้ว
อืมก็ อ๋อจะเอาไปส่องอะไรครับ
สองแก้ว
เพชรวิบวับเหรอส่องเพชรวิบวับ
ที่ สองเพชรที่ ที่วับมัน
อืม
สองเพชรที่
ไว้ถามยายนะครับไว้ถามยายว่าอยู่ไหน วันนี้จะไปช่วยรดน้ำต้นไม้ก่อนไหม
ได้
ได้นะครับมาหายายแล้วก็ไปช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อยนะ อ้าวใครโทรมาละ มะยงชิดมะยงชิด
แม่ตะลิงปิงเห็นไหม แถวนี้เยอะเลย หนูเห็นตะลิงปิงไหมเยอะแยะเลยเดี๋ยวมันพาเนี่ย เอาไหมกินไหมกินสักเม็ดไหม
กิน
กล้ากล้าเจอตะลิงปิงอีกแล้วกล้า งวดนี้
เยอะเลย
ก็ก็ก็จะเก็บ
มันเริ่มโตละ
ก็จะเก็บ
เออ
เดี๋ยวค่อยเก็บครับเดี๋ยวค่อยเก็บ
เอาหมด เออเดี๋ยวข้ามาเก็บ
เดี๋ยวใบค่ำๆค่อยเก็บนะลูกนะ
นี่ลูกเสร็จ
ตอนนี้กินก่อน
จะกินเหรอเด็ดกินได้
แล้วเด็กกินลูกหนึ่ง
เด็ดกินได้เลยครับ
ว้ายว้าย
อ๋อเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาลูกใหญ่หน่อยได้ไหม
แล้วลูกนั้นกินได้เหรอมาทำไมไม่นั่น
เอาลูกใหญ่ก็ได้ครับ เด็ดเลยลูก ชิมดูสิ
ชิมจะได้หวาน
ต้องล้างไหม
หวานนะ
มันหวานหรือมันเปรี้ยวหันมาหน่อย
เปรี้ยวหวานหวาน เปรี้ยวก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวก็จะหวานหวาน
นักชิมผลไม้จากต้น <laughs> การให้ดูหน่อยครับ
อันใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ด้วยนะ
อืมเด็ดทีละลูกอย่าเด็ด
พอแล้วสองลูกพอแล้ว
สองลูกพอก่อนนะลูกนะหนูไปกัดชิมดูซิรสชาติเป็นไง
อันก็ใหญ่เหมือนกัน
เหมือนมันเบอรี่บ้านป้าเพนไหม
ใช่มันไม่เป็นก็มี
อืมไปดูไปชิมก่อนไปชิมก่อน โอ้ อันนี้เริ่มโตเยอะเลย
จ๊ะเอ๋ เออจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
กล้ากัดชิมดูสิลูก
ใส่รองเท้าก็ใส่รองเท้า
<laughs> กัดชิมดูสิครับ
จะได้เปรี้ยวหวานหน่อยนะตอนนี้
อ่าไหนไหนมากัดชิมให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ว่าก็จะกินเปรี้ยวเปรี้ยวก็หวาน
สะอาดยังคะ
บ้าบัว กันแล้ว
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืม กินแล้วแก้ เขาเรียกว่าวิตามินซีสูงนะครับลูก กล้ากินเยอะๆสิ หรือไม่ต้องเยอะ <laughs> ครับ
ไม่ต้องเยอะ
ค่อยๆกัดกิน อร่อยกับมันเบอรี่อันไหนอร่อยอะลูก มันเบอรี่ที่ไปกินบ้านลุงนาย บ้านป้าเพน อันนั้นเป็นไง อุ้ย <laughs> จะโยนทิ้งสิครับ กินให้หมดทีละลูก เป็นไงครับ <laughs> อร่อยนะ กินให้ กินให้หมดลูกเลยนะ
เอา
เจอตรงนี้เอามาให้พี่เฟิร์ส
เป็นไงครับ เปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวหวาน
อ๋อ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะ ครับ พอแล้วเหรอครับ จะไปไหนต่อ
จะล้างรถต้นไม้
ครับ ไปตรงโคนลูก ไปตรงโคนต้นไม้หน่อยนะ โคนต้น ไปตรงโคนต้นครับ นู่นลูก โคนต้นน่ะ ต้นมะ ไอ้ต้นมะยงชิดน่ะ ไปตรงโคนต้นลูก ทำไมมาจ่อแค่ตรงนี้ล่ะ ไปตรงนั้นครับ ตรงต้นใหญ่ๆนั่นนะ โคนต้นใหญ่ๆนะลูกนะ
ให้พาไปด้วย
ก็ป้านั่งอยู่นี่แหละ ให้หนูรถไปตรงนั้น รดเลยลูกรดเลยเนี่ยมะยงชิด ลูกเริ่มจะโตแล้ว ต้องรดน้ำเยอะๆ รดน้ำให้เยอะๆครับ เดี๋ยวพอมันสุกแล้วจะพามา เก็บ อืม ดกอยู่นะคะ มีนกด้วยเหรอกล้า มีนกมาจิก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 ด้วยเหรอ นกมาทักทายกล้าเหรอลูก กล้ามาแล้วเหรอ กล้ามาช่วยยายรดต้นไม้แล้วเหรอ นกถาม ตอบสิครับ มาแล้วครับ
พอแล้วครับ
อืม
ไม่ให้ป้าไปด้วย
ครับ ป้ายอยู่นี่แหละ หนูรดป้าย ลากไปเลยครับ
เห็นด้วย
โอ้ เห็ดนั่นเหรอ เห็ดนั้นไม่ต้องรดก็ได้ครับ